ในส่วนของสำนักทะเบียนอำเภอเขาคิชฌกูฏจังหวัดจันทบุรีนะคะก็ได้จัดให้ประชาชนจดทะเบียนสมรสเนื่องในวันวาเลนไทน์ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ภายในงานราชมงคลรักเหลืองจันท์วันดอกไม้บานครั้งที่ สิบสาม ค่ะซึ่งก็ได้รับความสนใจจากประชาชนที่มาร่วมงานกันเป็นจำนวนมาก บรรยากาศภายในงานราชมงคลรักเหลืองจันท์วันดอกไม้บานครั้งที่ สิบสาม ที่จัดขึ้นภายในมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลตะวันออกวิทยาเขตจันทบุรีวันนี้ทางสำนักทะเบียนอำเภอเขาคิชฌกูฏนำโดยนายสิริศักดิ์สิริมังคลาในอำเภอเขาคิชฌกูฏได้ทำการเปิดโอกาสให้พี่น้องประชาชนในเขตพื้นที่อำเภอเขาคิชฌกูฏสามารถทำการจดทะเบียนสมรสเนื่องในวันวาเลนไทน์ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ได้ ซึ่งก็ได้รับความสนใจจากประชาชนที่มาร่วมงานเป็นจำนวนมากและในวันนี้ก็ได้มีคู่รักจำนวนกว่า ยี่สิบ คนเดินทางมาขอจดทะเบียนสมรสกันอย่างอบอุ่นท่ามกลางบรรยากาศที่เป็นธรรมชาติบวกกับความหวานในวันวาเลนไทน์อีกด้วยนอกจากนี้ยังได้มีการนิมนต์พระสงฆ์มาร่วมพิธีสวดมนต์ให้แก่คู่รักทุกคู่เพื่อความเป็นสิริมงคลและเพื่อให้ความรักของคู่รักทุกคู่สามารถครองรักกันได้อย่างยาวนานตลอดไปค่ะ
จริงๆแล้วผมเป็นคนดั้งเดิมที่ที่จังหวัดชุมพรนะครับแต่ว่าตอนนี้มาทำงานที่มหาวิทยาลัยแห่งนี้นะครับเป็นเจ้าที่เป็นเจ้าหน้าที่แล้วก็เป็นหัวหน้าแผนกอาคารสถานที่ที่นี่นะครับรวมถึง ดูแลเรื่องการจัดงานรักเหลืองจันทร์วันดอกไม้บานทุกปีนะครับเหตุที่ อยากจะจดวันนี้จดที่นี่นะครับก็เพราะว่าที่นี่เปรียบเสมือนบ้านเกิดของผมหลังหนึ่งเพราะผมเรียนมาจบที่นี่แล้วก็ทำงานที่นี่ได้พบรักกับ แฟนผมเนี่ยก็ก็ครั้งแรกๆเลยก็เจอที่นี่ครับ จริงๆแล้วผมว่าวันวาเลนไทน์เนี่ยเป็นวันที่ที่ดีนะครับเพราะว่ามันเป็นวันแห่งความรักวันแรกที่ แฟนผมบอกรักตอบรับรักผมเนี่ยคือวันที่สิบสี่กุมภาพันธ์ปีที่แล้ว แล้วก็ เป็นเหตุให้เมื่อสิบห้ากันยายนปีที่ผ่านมาก็ก็ได้แต่งงานนะครับได้จัดพิธีมงคลสมรสเสร็จแล้วก็ วันนี้ก็เลยว่าคุยกันว่าเดี๋ยวเรามาจดทะเบียนสมรสในวันที่เราบอกรักกันครับ
และส่วนฝั่งพี่ผู้หญิงเนี่ยอ่ารู้จักกันได้ยังไง
เอ่อเราสองคนเคยทำงานที่เดียวกันนะคะ แล้วก็ จากเอ่อแล้วก็ลาออกมาเปิดร้านเป็นส่วนตัวเขาก็มาช่วยที่ร้านด้วยค่ะ ก็เลยได้พัฒนาความสัมพันธ์ขึ้น
ประทับใจส่วนไหนกัน
ค่ะ เป็นคนขยันอดทนแล้วก็เก่งงานทุกๆอย่างเลยค่ะ คือถ้าเกิด อยู่กับเขาแล้วเนี่ยสบายแน่นอนค่ะ <laughs> ทุกๆวันก็ มีความรักให้กันทุกวันอยู่แล้ว บอกรักทุกวันอยู่แล้ว กอดกันทุกวันอยู่แล้วนะคะ แต่ก็คือ ก็คือรักเขา ตลอดจะตลอดรักตลอดไปอะค่ะ ไม่มีวันเปลี่ยนแปลง
ทะเบียนวันนี้ครับ
ครับครับที่ผมเลือกวันวาเลนไทน์นะครับก็เพราะว่าหนึ่งนะครับวันวาเลนไทน์เป็นวันแห่งความรักแล้วก็สองนะครับเป็นนิมิตหมายที่ดีเพราะวันนี้มันตรงกับวันมาฆบูชาด้วยนะครับแล้วก็ที่นี่จัดพิธีจดทะเบียนมงคลสมรสนะครับของผู้ที่มาเข้าร่วมเนี่ยก็ได้สังเกตเห็นตั้งแต่ตอนที่มาเที่ยวงานเหลืองจันทร์ครั้งที่สิบสามนี้ด้วยครับผม เป็นข้าราชการครูที่มาบรรจุอยู่โรงเรียนเดียวกันก็มีความสัมพันธ์เกี่ยวกับในการทำงานแล้วก็ ดวงใจเนี่ยพอดีมันตรงกันคิดการคิดการอ่านแล้วก็การวางแผนก็ตรงกันแล้วก็ถูกใจถูกคอกันก็เลยตกลงแต่งงานกันครับ
พี่เป็นคนมีน้ำใจอะค่ะดูแลคอยดูแลเวลาที่ทำงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะรู้จักกันเข้าปีที่สามปีเนี้ยค่ะ
แล้วเราอยากพูดอะไรกับแฟนเราในวันวาเลนไทน์บ้างครับ
อ๋อก็ขอให้มีความรักที่มั่นคงแล้วก็ซื่อตรงแบบนี้ตลอดไปค่ะ